ขอบคุณค่ะ อืม แมงวันก็มา ขอบคุณหกล้านดวงตาเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่โบต้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณทุกคน อันนี้ก็จะวางไม่ได้อะเนาะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ก็ไม่ได้ ลืมกดไลค์ อืมอร่อย กินเสร็จแล้วกินข้าวก็กินต่อ กรอบมาก อืม เขาแตกลายงาจนแบบว่า หวานอ่ะ อืมเลย เอาเสียงลงก่อน
มากินกันเถอะ
เนื้อปลาทู อืมอันนี้มันหวานอย่างดี แต่นวลกับว่าสีแดงมันแสบกว่าแต่ว่า ในความหมายถ้ามันบ่สุกมันก็บ่แสบ อย่าว่าช่อนั้นเขาจอง เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงก็ได้
จะคลองไป ทายซิมเปิดก่อนหมู่หน่อย ที่จริงกำหนดของเขาวันที่เก้าที่สิบ
เคยส่งไปให้แม่ยาแล้ว ขอบคุณค่ะ
บูตามกินเอากินเอาตรงนั้น
กินจะนอนบ่หลับ นี่เป็นหยัง
มัน มันบ่เคยกินจังเที่ยมันแซ่บ
เคยกินแต่กินแต่แบบฝาด
มันบ่แซ่บไปกินแล้ว
เคยกินกินแต่แบบฝาด เออ
ว่างเขียบหลายเล่นกล่องมันเสีย บอกว่าเปียกไว้เปียกไว้มันได้เอาเปียกให้
มันเงือกแล้วเนี่ย เดี๋ยวใส่กาแฟใส่กาบ้าเมียด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสองล้านดวงตาจ้า ขอบคุณทุกคนที่แวะมาเด้อ ขอบคุณพี่แสงลาวีหลายๆ ดูคลิปจบแล้ว ทำไม ทำไมไม่มีโฆษณาเลยอ่ะ อีกนิดนึง ไม่มีโฆษณาเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหนึ่งล้านดวงตา หวานแบบหวานชวนกินอ่ะ ไม่หวานเลี่ยน อ๋อโฆษณาครั้งเดียว โฆษณาเฉพาะตอนจบ อืมอร่อย เม็ดก็จะยาวๆ กินอันนี้ต่อไปนะ ขอบคุณหนึ่งล้านดวงตาจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ อืม บ้านรองพี่ระเวก็ อืม ใครมากดให้เราตั้งสี่ไลค์แล้ว ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเพิ่มมันนี้ให้พี่ก่อน สวัสดีสี่ล้านดวงตาจ้า